เป็นยังไงบ้างครับในวันที่ต้องลุ้นกันเป็นพิเศษสำหรับการเลือกตั้งอบจ.สงขลา
ก็ที่จริง หลังจากรณรงค์หาเสียงมา แนะนำตัวแล้วก็หาเสียงมาสี่เดือนกว่าๆก็กระแสตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆมันก็มั่นใจ
ครับ
ว่าคราวนี้ต้อง ชนะ
ครับ
แน่แน่นอนแต่จะชนะสักกี่คะแนน
ครับ ครับ
มันก็ ไม่ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้แต่แต่มั่นใจเมื่อวานว่าชนะแน่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะชนะการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับแล้วก็ พอลงคะแนนเสร็จผมก็ไปทำธุระส่วนตัวผมไม่ได้อยู่เฝ้าติดตามคะแนนมีแต่ทีมงานเฝ้าเฝ้าติดตาม
ครับมีคนบอกว่าไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพผมมีมีธุระที่กรุงเทพเพิ่งเพิ่งมาเมื่อเช้า
<laughs> ครับ ครับผมครับ
มามาเมื่อเช้า
แล้วติดตามหลังจากปิดหีบแล้วมีการคอยติดตาม
ไม่ผมห้าห้าทุ่มผมนอนเลยเมื่อเมื่อคืนมามาดูตอนเช้าตีสี่ตื่นมาผมไม่ไม่ได้ลุ้น
ไม่ลุ้นเลย ทันทีที่รู้สึกว่ารู้คะแนนแล้วชนะตอนนั้นรู้สึกไงครับ
<laughs> อืม ก็ก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนก็ดีใจที่ลงลงครั้งแรกแล้วก็ใช้เวลา
ครับ
ไม่ถึงห้าเดือน
ครับ
ก็ทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อมั่นแล้วก็เลือกเรามาเป็นผู้แทนเป็นนายกอบจเพื่อที่จะ
ครับ
ทำงานให้กับท้องถิ่น
ครับตื่นมาโทรศัพท์สายแรกที่โทรมาเกี่ยวแสดงความยินดีไหมครับ
ก็มีค้างๆอยู่หลายหลายสายผมก็ตอบคนที่ผมก็โทรไปหาคนที่ค้างๆอยู่แล้วหลายสายห้าหกสาย
ครับครับ ครับ
รวมทั้งโฟกัสด้วยโฟกัสแค่เห็น เห็นว่าค้างอยู่เมื่อคืน
ครับครับครับ
ก็หลายหลายท่านที่โทรมาแสดงความยินดีหรือโทรมาบอกความคืบหน้าเรื่องคะแนนนะนะ
ครับ
แต่ผมตอนช่วงนั้นผมก็นอนไปแล้ว
ครับ
ไม่ได้รับ
ครับวันนี้คิดว่าจากนี้ไปชีวิตตัวเองเปลี่ยนยังไงบ้างครับกับการต้องเป็นนายกของคนสงขลา
ก็ที่จริงมัน คือมันเปลี่ยนไปอย่างเดียวคือมาทำงานการเมืองแต่ชีวิตการทำงานของผมมันก็เป็นข้าราชการมาแล้วว่าเช้าแปดโมงก็ต้องไปนั่งทำงานไปนั่งออฟฟิศก็บริหาร
ครับ ครับ
งานตามปกติก็อันนี้เป็นเรื่องนโยบายเราต้องขับเคลื่อนนโยบายของเราที่ที่เราได้นำเสนอพี่น้องประชาชนต้องก็พยายามทุกนโยบายที่เรานำเสนอไปก็ต้องขับเคลื่อนให้ไปเป็นรูปธรรมให้ได้
ครับ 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 ครับครับทีนี้ สิ่งที่เราได้หาเสียงไว้ กับวันนี้เราต้องทำงานแล้วเชื่อว่าน่าจะได้รับการรับรองจากกกต
อืม ใช่ต้องหนึ่งกกตรับรองสองแถลงนโยบายต่อสภาอบจเรียบร้อย
ครับ ครับ
ผ่านกระบวนการก็เริ่มต้นทำงาน
ครับมีข่าวกระแสว่ามีฝ่าย คู่แข่งก็มีการร้องเรียนตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งและเข้าใจว่าจะมีการร้องเรียนเพิ่มตามข่าวที่ได้รับมาตรงนี้กังวลอย่างไรบ้างครับ
อืม ก็ไม่ได้กังวลเพราะที่เขาร้องไปแล้วสักสองเรื่องสามเรื่องเราก็ไม่ได้ทำผิดกติกาของกกตก็ตอนนี้ก็ให้
ครับ
ให้ทีมทนายฝ่ายกฎหมายดำเนินการอยู่
ครับ
ก็พยายามก็ไปชี้แจงอยู่กต.เรียกไปชี้แจงเราก็ไปชี้แจง
ครับฝ่ายฝ่ายเรา
ผมก็มั่นมั่นมั่นใจ
มีเรื่องที่ไปร้องเรียนฝ่ายคู่แข่งด้วยไหมครับ
ก็ก็มีบ้างก็ก็มีบ้างนะสองสามเรื่องก็มอบให้ทางผู้แทนนำทีมทนายไปดำเนินการ
ครับ ครับครับทีนี้ในส่วนของการเป็นตัวแทนของพรรคประชาธิปัตย์วันนี้หัวหน้าพรรคเลยคุณนิพนธ์ท่านรัฐมนตรีถาวรทุกคนก็มาร่วมแห่ร่วมแสดงความยินดีต้องแบก
อืม
พรรคด้วยใช่ไหมครับต้องทำงานให้พรรคกอบกู้พรรคประชาธิปัตย์ในจังหวัดสงขลาด้วยตรงนี้มีอะไรรู้สึกหนักใจยังไงบ้างครับ
อืม ก็ที่จริงเราก็ทำตามนโยบายที่เราแถลงไว้ถ้าเราทำนโยบายตรงนี้เสร็จสมบูรณ์ก็ถือว่าเราก็หนึ่งช่วยช่วยอะไรช่วยใน ทีมของเราช่วยภาพพจน์ของตัวเองว่าที่แถลงไปที่นำเสนอไปนี่เราได้ทำได้ จบสิ้นได้ทุกนโยบายแล้วก็ในในในฐานะที่เราเป็นตัวแทนพรรคเราได้พรรคก็ได้ไปด้วยใช่ไหมทำเพื่อเพื่อพรรคด้วย
ครับ ครับสมาชิก
ก็จะพยายามทำ
อบจ.ของคุณไพเจนได้กี่คน
ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบสองคนนะที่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 
ครับ จากสามสิบหกคน
สามสิบหกได้ยี่สิบสองก็เขตหาดใหญ่
ตรงนี้ ครับ
หาดใหญ่เจ็ดเอ้ยหาดใหญ่สิบนี่ได้แค่สาม
ครับ
หายไปเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับครับ
สงขลาสี่ก็ได้มาสองได้มาห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ เรามีการประเมินวิเคราะห์คะแนนไหมครับว่าพื้นที่เมืองอย่างหาดใหญ่เราแพ้เยอะ บางอำเภอคลองหอยโข่งเราแพ้ระโนดเราแพ้แต่บางอำเภอเราก็ชนะตรงนี้ หลังจากรู้ผลอย่างนี้เรามีการวิเคราะห์ไหมครับที่มาที่ไปคะแนนเป็นยังไง
ก็ ก็ ที่วิเคราะห์มันจะมาหาดใหญ่ซะมากกว่าที่
ครับ
ที่ สิบเขต แพ้ไปเจ็ดเขตนอกนั้นก็ที่ดูกันแล้วส่วนมากมันจะจะเรื่องกาผิดเบอร์กาผิดเพราะว่าเลือกตั้งครั้งนี้มัน
ครับ ครับ
ทีมผมนี่มันเบอร์มันหลายหลากหลายมันมันเบอร์นายกกับเบอร์สจมันคนละเบอร์กันก็ที่เขาไปยืนดูการนับคะแนนยืนดู
ครับ
สจมีอยู่สองคนจะไปกาเบอร์สามก็มี
ครับ
ไอ้นี่ชัดเจนคือคือเขาหลง
เราเห็นทีมสนับสนุนที่ช่วยงานอย่างแข็งขันอย่างนายกชายใครต่อใครตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับได้คุยกันหลังที่ชนะเลือกตั้งแล้วยังไงบ้างครับ
เริ่มแรกอะที่นั่งคุยกันแค่แค่นั้นเองก็ให้คำแนะนำผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้คำแนะนำ
ครับ
ในการในการวางยุทธศาสตร์วางแผนในการ
ครับ
หาเสียง
ครับ
เขา
แต่พอชนะเลือกตั้งแล้วได้คุยกันยังไงบ้างครับ
ก็ การเลือกตั้งก็วันนี้ <laughs> ที่มาคุยที่มากันทั้งหัวหน้าพรรคทั้งรัฐมนตรีนิพนธ์รัฐมนตรีถาวรก็ก็ก็มาคุย
ครับท่านหัวหน้าพรรคกับผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรค
ก็ก็เขาก็คือเราลงในนามพรรคประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นการทำงานพรรคประชาธิปัตย์เขาก็ติดตามการทำงานของเราว่าไงเขาก็ไม่ให้เสียชื่อพรรค
พูดว่าไงบ้างครับ ครับ
เขาก็คงติดตามประเมินผลการทำงาน
ครับ
เพื่อที่จะให้ ที่จะให้ให้นโยบายต่างๆเนี่ยมันมันเดินไปได้แล้วก็ไม่เสียชื่อพรรคประชาธิปัตย์
ครับ ครับสิ่งที่จะบอกกับพี่น้องคนสงขลา มีอะไรบ้างครับเมื่อรู้ผลอย่างนี้แล้ว
ก็ จะบอกว่าการชนะ การเลือกตั้งนี่มันก็สำคัญใช่ไหมแต่การทำงานเนี่ย ในหน้าที่นายกอบจมันก็สำคัญสำคัญกว่าชนะการเลือกตั้งแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือผลประโยชน์ที่ชาวบ้านจะได้รับจาก นโยบายของเราจากการทำงานของเราคือผลลัพธ์สุดท้ายคือประชาชน
ครับ
จะได้รับอะไรบ้างจากสิ่งที่เราทำ
จากข้าราชการเนี่ย
ตัดเลยเลย
จากข้าราชการเนี่ยเข้ามาเป็นนักการเมืองอย่างเต็มตัวแล้วตรงนี้เนี่ย ท่านมีการเตรียมตัวยังไงที่จะ
คือข้าราชการกับ ข้าราชการประจำข้าราชการมันต่างกันนิดเดียวคือข้าราชการเมืองต้องอยู่กับประชาชน ไปไหนก็ต้องทักทายประชาชนแต่ข้าราชการประจำนี่เราเราไม่นั่นก็ได้ใช่ไหมเพราะแต่แต่ข้าราชการการเมืองประชาชนเลือกเรามา
อืม
เลือกเรามาใช่ไหมมัน คือเส้นทางในการเข้าสู่ตำแหน่งมันไม่เหมือนกัน
อืม
ข้าราชการประจำเราต้องสอบเข้าไปเรามีความรู้ความสามารถเราก็สอบเข้าไปได้แต่ข้าราชการการเมืองนี่ชาวบ้านมีความรู้ยังไงความรู้ว่าไงถ้าชาวบ้านไม่เลือกเราก็เข้าไปเป็นไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่กับประชาชนทำอะไรก็ต้องฟังเสียงประชาชน
แต่ถ้าเกิดว่าดูจากไทม์ไลน์ของท่านเนี่ยการเข้ามาสู่การเมืองเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ว่าใช้เวลาน้อยเอ่อไอไอไอตรงนี้คิด
ไอ้เวลาน้อยเวลามากมันไม่ได้สำคัญนะผมผมว่ามันอยู่ที่ประชาชนเลือกเลย
อ่า
อยู่ที่ประชาชนเลือกคือผมก็ตอนหาเสียงผมบอกแล้วประชาชนถ้าเลือกดูสองอย่างหนึ่งตัวบุคคลสองดูนโยบาย
อืม
ถ้าเกิดว่าดูจากประวัติของ นายกอบจสงขลาเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีแต่เรื่องเกี่ยวกับ คดีนี้ขึ้นมาท่านในฐานะความเป็นคนใหม่ตรงนี้มีแนวทางในการทำงาน
อ๋อการทำงานเราต้อง เราต้องระมัดระวังต้องอยู่ในกรอบระเบียบของกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
การจะซื้อจะจ้างก็อยู่ในกรอบของระเบียบพัสดุอย่าไปประมาทเราเราก็ต้องดูลูกน้องเราด้วยใช่ไหมไม่ใช่ เราคือเราต้องช่วยกันดูอะไรที่ไม่มั่นใจเราก็ถามผู้เกี่ยวข้อง
ครับ
ตั้งเป้าไว้จะทำงานกี่สมัยครับ
เอ้ยผมไม่ไม่ได้ตั้งเป้าทำให้มันดีที่สุดแล้วกันอย่าไปคิดมาก <laughs> ทำปีนี้ให้มันดีปีหน้าให้มันดี
สิ่งที่จะมองเห็นสามเดือนหกเดือนหลังจากได้เข้าเริ่มทำงานคิดว่า จะทำให้คนสงขลาแลเห็นใน
คือนโยบายเร่งด่วนก็คือพวกนี้กระตุ้นเศรษฐกิจเราไปพวกจัดอีเวนต์ต่างๆส่งเสริมการท่องเที่ยวประชาสัมพันธ์เรื่องการท่องเที่ยวมันใช้งบประมาณไม่เยอะมันแต่ถ้าพวกโครงสร้างพื้นฐานแบบนี้มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมอย่างนี้เข้าไปปุ๊บเอาเดือนมกรามีตรุษจีนแล้วก็ประชาสัมพันธ์คนมาเที่ยวตรุษจีนเยอะ
สิ่งที่เขาได้ ครับครับ
จับมือเชิญห้างร้านต่างๆมาอย่างเนี้ยลดแหลกลดกี่เปอร์เซ็นต์โรงแรมก็ลดราคา
ครับ ครับ
เรามีลดแลกแจกแถมว่าเขาก็มาเที่ยวเราดึงดูดให้คนมาเที่ยวไป
ครับ
พอคนมาเที่ยวมันก็เอาเงินเข้ามา
ครับ
นั่นนะ
อบ
ในด้าน
อบจในยุคไพเจนเนี่ยกำหนดวิธีการทำงานไว้เป็นยังไงหรือว่ากำหนดสโลแกนในการทำงาน
ก็เนี่ยรวมพลังร่วมสร้างสุข
อืม
ชวนทุกคนมาร่วมกันทำงานทุกภาคส่วน
คนคาดหวังว่าสงขลาเรามันต้องถึงเวลาต้องจ้างสุดเปลี่ยน จะมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับ
ก็เป็นไปได้แต่นี่เราก็ต้องมาคุยกับเทศบาลเพราะเพราะตรงนี้มันอยู่ในเขตเทศบาลก็ต้องร่วมร่วมกับท้องถิ่นกับเทศบาลร่วมกับทททเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ ครับ
ต้องมาช่วยกัน
ครับ
ช่วยกันทำ คือ
นโยบายหรืองานที่นายกนิพนธ์เคยประกาศไว้แล้วทำไม่สำเร็จอย่างเช่นรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้แก้ปัญหาจราจรจะมีการสานต่อ
ก็อะไรอ่ะ อ๋อ คือคือโมโนเรลไม่ใช่ไม่สำเร็จมันมีขั้นตอนของมัน
ครับ
มันมีขั้นตอนยาวไอโครงการเมกะโปรเจกต์มันไม่ใช่ปีสองปีมันง่ายมันไม่ได้มันต้องศึกษา
ครับ ครับ ครับ
ศึกษาสำรวจออกแบบศึกษา อี เอ เอ ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมมันต้องผ่านตัวนี้ก่อน
ครับ อ่าเขาเขาผ่านการศึกษาไปแล้ว
ศึกษาแต่ว่า อี เอ เอ ก็ยังไม่ผ่านคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ
ครับ ก็จะสานต่อไหมครับ
ก็ผมก็ต้องสานต่ออยู่แล้ว
ครับผม
สานต่ออยู่แล้วสานต่อไปตาม step ของมันนะมันใช้เวลามันไม่ได้ใช้ปีสองปีเสร็จอะแล้วเม็ดเงินมันก็เยอะตรงนี้อบจไม่มีปัญญาหรอกตรงนี้มันก็ต้องใช้ใช้ไอ้แบบการลงทุนร่วมรัฐกับเอกชนและต้องเสนอครม.เปิดโครงการถ้าครม.ไม่อนุมัติให้เปิดก็เปิดไม่ได้ไงโครงการขนาดใหญ่ต้องเสนอครม.นั่นแหละ
ครับ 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 ครับ
ถ้าครม.ไม่อนุมัติก็เปิดไม่ได้
ครับ
ถ้าถ้าครม.เห็นชอบก็จบก็เดินหน้าได้
ครับ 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 ครับ